ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม Laws coins garden นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญอีกหนึ่งเหรียญมาฝากนะครับผม เป็นเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ วาระนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับครบรอบ ห้าสิบปีนะครับของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับผม ตัวนี้ ดูจากประวัติแล้วนะครับที่ผมเคยเจอมาก็จะเป็น เหรียญ ตัว ที่เป็นห่วงมีกระไหลนะครับเป็นกระไหลสีทองนะครับ ตัวนี้สันนิษฐานจากตาเปล่านะผมไม่มีเครื่องตรวจโลหะน่าจะเป็นนวะนะครับ ตัวนี้จะเป็นห่วงตันนะครับผมพบเจอน้อยมากครับเพราะเพิ่งเจอ เหรียญแรกนะครับ เราเพิ่งเจอเหรียญแรก เหรียญเดียวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตามหา โลหะ ตัวโลหะเงินนะครับวาระนี้นะครับ ท่านใดมีนะครับเนื้อเงิน นะครับที่เป็นเนื้อเงินนะครับผมนี่ครับ ผมรับซื้อนะครับเหรียญละ สามพัน บาทนะครับ ครบรอบห้าสิบปีโรงเรียนเตรียมทหารนะครับผม ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับ ผลิตจากโรงกษาปณ์นะครับมีนกวายุภักษ์อยู่ด้านล่างครับ นี่นะครับผม พบเจอน้อยมากครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัยด้วย พบเจอน้อยห่วงตันครับตรงนี้ครับ ตามหาเนื้อเงินนะครับใครมีนะครับทักมา ขายให้ผมได้นะครับผมรับซื้อ สามพัน บาทครับ โอเคครับ ครับขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขกับการ ศึกษาและสะสมครับขอบคุณครับผม